ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคนพอเข้าปลายปี ค่ายซีรีส์จีนเหมือนนัดกันปล่อยของ ซีรีส์ปังๆดังๆ สตรีมมิ่งชนกันสนั่น คลิปเนี้ยยายก็เลยจะมาขอเมาส์พระเอกแนวนักรบสุดเท่กันก่อน เริ่มกันที่ ซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี เล่ห์รักเพลงดาบ Sword and Beloved ของค่ายไอฉีอี้ ที่เป็นภาคสุดท้ายของไตรภาคสื่อรักปีศาจจิ้งจอกที่ทุกคนรอคอย เพราะว่าได้เฉิงอี้ พระเอกสายดราม่าตัวท็อป มาประกบคู่กับนางเอกสาวคนเก่ง หลี่อี้ถงนั่นเอง ในเรื่องนี้นะคะ เฉิงอี้ก็จะมารับบทเป็นหวังเฉียนฟู่กุ้ย ลูกของพระนางภาคที่สอง หวังเฉียนหงเย่กับตงฟางหวยจู ที่ถูกพ่อซึ่งในภาคนี้เป็นประมุขภาคีหนึ่งปราณเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวดนะคะ ถูกฝึกกระบี่ทั้งวันทุกวันไม่มีวันหยุด เพื่อให้กลายเป็นนักรบปราบปีศาจที่แกร่งที่สุดค่ะ อันเนี้ยก็พอจะเข้าใจได้อยู่ แต่ที่โดนโดดเดี่ยวปิดกั้นจากโลกภายนอก ไม่ให้ใกล้ชิดสนิทสนมกับใครเนี่ย แปลกค่ะ ยังดีนะคะ ที่พระเอกโตมาแล้วไม่เพี้ยน แค่แอบโหยหาอิสรภาพกับอยากเห็นโลกกว้างอยู่บ้าง ต่อมานะคะ พอได้รู้จักกับนางเอก เต้าปีศาจแมงมุมตัวน้อยนิสัยดี มองโลกบวก ช่างพูดช่างคุย มาเล่านู่นเล่านี่ให้ฟัง พระเอกนะคะ ก็เลยโดนตกเต็มๆ รู้ทั้งรู้ว่านอนน่ะ เขาถูกส่งมาสืบข่าว แต่ก็ไม่แคร์ใดๆ ช่วยให้นางเอกแปลงร่างเป็นมนุษย์ สอนเพลงกระบี่ให้ แล้วก็ยังตั้งชื่อให้ว่าชิงถง เรียกได้ว่าเดินเต้าแมงมุมขยุ้มหัวใจไปเรียบร้อย นำมาสู่ข้อถกเถียงนะคะ ที่พระเอกทะเลาะกับพ่ออยู่บ่อยๆ ว่าความรักนั้นจะทำให้อ่อนแอ หรือว่าทำให้แข็งแกร่งกันแน่ และความหมายของการถือกระบี่คืออะไร คือการทำลายไม่เลือกหน้า หรือว่าคือการปกป้องสรรพชีวิตที่อ่อนแอ และคนที่ตนรัก บอกเลยว่าเนี่ยคือความเท่ของหวังเฉียนฟูกุ้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ยืนหยัดเพราะว่าคลั่งรักนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ที่เห็นต่างกันค่ะ ฉากที่พระเอกไปช่วยนางเอกจากที่ประชุมภาคีหนึ่งปราณ แล้วก็โดนหมื่นกระบี่พุ่งเสียบทะลุหัวใจ ทำให้ระเบิดพลังอัคคีอย่างวิสุทธิ์ที่ได้สืบทอดจากแม่ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเนี่ย คือกรี๊ดจ้า ร่างทองผมขาวคือหล่อพิสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกินพระคุณเอ้ย จากนั้นก็คือทางใครทางมัน คืนกระบี่ฟ้าดินชึบนะคะ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับภาคีหนึ่งปราณอีกต่อไป เอาละสิ ตอนนี้พระเอกของเราก็เลยโดนหมายหัวทั้งจากพวกพ้องเดิม และก็บรรดามารร้ายทั้งจักรวาลค่ะ นำขบวนโดยราชินีจิ้งจอกดำเจ้าเดิมนั่นเอง แล้วเขาจะฝ่าฟันไปได้แบบระทึกใจแค่ไหน ก็ต้องตามไปลุ้นกันละค่ะ ใดๆ แววมาว่าภาคเนี้ยจะจบดี happy happy ค่ะ ขอให้จริง เพียง มาต่อกันที่ ซีรีส์สืบสวนสอบสวนกำลังภายในแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ อสิธารา ชะตามังกร Whispers of Fate ที่ทาง Monomax ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยค่ะ นำแสดงโดยหลัวอวิ๋นซี อีกหนึ่งตัวพ่อของซีรีส์แนวเทพเซียน ในเรื่องนี้นะคะ หลัวอวิ๋นซีก็จะรับบทเป็นถังลี่ชื้อ ประมุขหอหมื่นวิถีค่ะ สุดยอดจอมยุทธเซียน ผู้เก่งกาจเหนือมนุษย์ ชาญฉลาดลึกล้ำ เชี่ยวชาญการใช้พิณและดาบนะคะ แถมมีร่างกายที่รักษาตัวเองได้ค่ะ จนถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งก็ต้องลุ้นกันค่ะ ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็ถูกหลิวเยี่ยนนะคะ รับบทโดยฟางอี้หลุน อดีตสหายรัก แปลงโฉมเป็นตัวเอง ไปก่อเหตุจัดฉากฆาตกรรมสังหารโหดในงานวิวาห์ของผู้มีอิทธิพลทางชั่วท่านหนึ่งค่ะ ก็มีเพียงอาสุยที่เป็นเจ้าสาวหรือก็คือนางเอกของเรื่อง รับบทโดยรินอินเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ นางก็เลยโดนกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับพระเอกซะงั้น เมื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองกับนางเอกได้สำเร็จนะคะ เขาก็กลับถูกดึงให้เข้าไปพัวพันกับอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนกว่าค่ะ เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นถึงบุตรชายคนเดียวของนายด่านเมืองเหยียนเหมินนะคะ ที่ถูกลอบวางยาพิษที่เพิ่มพลังปราณ ที่ยิ่งใช้ก็จะยิ่งเสพติด จนสุดท้ายจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งกายระเบิดตาย และยาร้ายตัวเนี้ยก็กำลังถูกกระจายเข้าไปสู่ยุทธภพเจียงหูค่ะ โดยทุกครั้งเมื่อมีคนตาย ชื่อของพระเอกเนี่ยก็ต้องถูกดึงไปข้องเกี่ยวตลอด ชีวิตปลีกวิเวกของพระเอกก็จึงจำต้องยุติลงด้วยประการฉะนี้ล่ะค่ะ ต้องคอยตามเคลียร์คดีความไม่จบไม่สิ้น ก็ยังดีนะคะ ที่จงชุนจี นักสืบสาวจากสำนักกระบี่บูรพา กับฉืออินนะคะ สหายวัยเยาว์ในยุทธภพ เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของเขา แถมลุกขึ้นมาท้าชนกับอำนาจมืดอันไร้กาจแบบกล้าหาญค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันกับเซินหลางหุน อดีตมือสังหารจากองค์กรลึกลับ ที่รับบทโดยเซียวซุนเหยานะคะ สืบสวนหาตัว mastermind ที่คิดการใหญ่ค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็กลับค้นพบชาติกำเนิดอันน่าตื่นตะลึงของพระเอก ที่ถูกลิขิตให้เป็นผู้แบกชะตากรรมของโลกใบนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายจะถึงขนาดต้องพลีชีพหรือไม่นั้น ก็ต้องตามลุ้นกันอีกแล้ว คุณพี่หลัวอวิ๋นซีในเรื่องนี้ก็ยังคงดูหล่อออร่าเหนือมนุษย์ สมมงเทพเซียนค่ะ ยิ่งการแสดงก็ยิ่งกินขาด ใครคิดถึงพี่เขาตามไปชมกันได้ที่โมโนแม็กซ์นะคะ อีกหนึ่งซีรีส์โรแมนติกดราม่าย้อนยุคที่สร้างความประทับใจให้คนดูมากๆ จนทำเอาหลายคนไม่อยากจะ move on ก็คือเรื่องอริรักลิขิตใจ หรือ Fated Hearts ของค่ายไอชีอีค่ะ กับการพบกันครั้งแรกของหลี่ซินกับเฉินเจ๋อหยวน ที่ในเรื่องนี้เขาก็รับบทเป็นเฟิงซุยเกอร์ องค์ชายใหญ่แห่งแคว้นซูซา จอมทัพผู้เก่งกาจนะคะ ที่ในระหว่างบุกตีเมืองหน้าด่านของศัตรูแคว้นจินซิ่ว ก็เกิดพลาดพลั้งถูกนางเอกฟู่อีเซียว นักแม่นธนูสาวชุดแดง ยิงศรปักเข้ากลางอกค่ะ ห่างจากหัวใจไปจิ๊ดเดียวนะคะ ทำให้พ่ายศึกไปแบบเจ็บใจของแท้ละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โชคชะตาก็ได้ชักพาให้นางเอกต้องตกมาอยู่ในอุ้งมือของพระเอกค่ะ เพราะว่านางอ่ะถูกตามล่าสังหารจนตกหน้าผาความจำเสื่อม ซึ่งตอนเผชิญหน้ากันแรกๆ ทั้งคู่ก็ซัดกันนัวค่ะ แบบถึงเลือดถึงเนื้อ ฟัดเป็นฟัด กัดเป็นกัด จนยายงงว่าจะรักกันตอนไหนวะ ปรากฏว่าไม่ต้องลุ้นนานจ้า เมื่อพระเอกของเรานะคะ ยื่นข้อเสนอให้นางเอกเป็นพันธมิตรค่ะ เพื่อหาตัวจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่านางเอก ซึ่งพระเอกก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นพวกเดียวกับไส้ศึกในแคว้นของพระเอกนั่นเอง ก็โดยใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อซะเลย พระนางการละครจึงบังเกิดจัดฉากแกงหม้อใหญ่ ให้พระเอกรับนางเอกเข้าจวนเป็นอนุค่ะ ไม่ช้าไม่นาน พระเอกของเราก็อินกับบทบาทมาก หลงรักนางเอกเข้าจริงๆ ฝ่ายนางเอกก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ in love หนักมาก ยายชอบที่คู่เนี้ย เขาจะคุยกันแบบแมนๆค่ะ ใจแลกใจฟุดๆ แล้วก็คือฉลาดทั้งคู่ เมื่อ tag team กันแบบนี้ สุดท้ายปลายทาง เรื่องนี้จึงลงเอยด้วยดี จบ happy มากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งซีรีส์จักรวาลเซียน ที่พระเอกหล่อมาก ก็ต้องยกให้เรื่องนี้ค่ะ สู่ห้วงเมฆา Love in the Clouds นำแสดงโดยโหหมิงฮ่าว คู่กับหลู่ปี้เสี่ยวค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้พ่อหนุ่มลีโอก็จะมารับบทเป็นจี้ป๋อใจ นักรบเหวดาวเหนือ อดีตนักโทษที่มีชาติกำเนิดไม่ธรรมดาค่ะ ที่ปล้นชัยชนะในการประลองยุทธงานชุมนุมเมฆาจากองค์รัชทายาทหมิงเซียนแห่งบรรพตเหยากวงแชมป์เจ็ดสมัยนะคะ ที่โดนพิษร้ายแรงขณะต่อสู้ค่ะ เพื่อหายาแก้พิษหมิงเซียนก็จึงละทิ้งตำแหน่งรัชทายาทกลับมาใช้ตัวตนที่แท้จริงของตนเองที่เป็นหญิงงามนามว่าหมิงอี้ค่ะ แล้วก็หาหนทางใกล้ชิดพระเอกเพราะว่าคิดว่าพระเอกเนี่ยต้องมียาแก้พิษแน่ๆถึงขนาดสมัครไปทำงานในที่ที่พระเอกชอบไปเที่ยวค่ะ พอดิบพอดีนะคะพระเอกเองก็กำลังต้องการไม้กันหมาจึงรับนางเอกมาเป็นหญิงรู้ใจข้างกายซะเลย สนุกละสิคะทีนี้เมื่อทั้งคู่ต้องแกล้งทำเป็นปิ๊งอีกฝ่ายค่ะพระเอกก็ต้องแกล้งเป็นคนเสเพลส่วนนางเอกก็ต้องทำเป็นยั่วยวนเก่งแล้วต่างคนต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายเอาจริงค่ะเล่นกับใจกันขนาดนี้เราคนดูก็ลุ้นไปสิว่าใครจะใจแกว่งก่อนแล้วเคมีคู่นี้คือดีมากค่ะงานสายตาคือใจละลาย แต่ที่ทำให้คนดูอินหนักมากก็คือจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนดีค่ะแล้วก็รักนางเอกมาก ยาพิษนั่นนะคะพระเอกก็ไม่ได้เป็นคนทำแถมยังแอบช่วยนางเอกหายาแก้พิษได้ในที่สุดไม่แปลกที่นางเอกจะหลงรักพระเอกเช่นกัน ส่วนใครจะเถียงว่าเป็นเพราะว่าความหล่อของพระเอกต่างหากที่ทำให้นางเอกหลงรักยายก็ไม่ว่ากันจ้าเพราะมันก็จริงซะด้วยอ๋ออย่างเรื่องเนี้ยลงเอยด้วยดีนะใครสนใจก็ตามไปชมกันได้เลยที่โยคุค่ะ ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งซีรีส์กำลังภายในแฟนตาซีที่พระเอกหล่อฝุดๆไปเลยตำนานนทีมืดหรือ Blood River ค่ะ ตำนานนทีมืดนะคะก็ได้กงจวิ้นมาเป็นพระเอกรับบทซูมุวีนักฆ่าที่หล่อที่สุดของนทีมืดฉายาผีถือร่มมีตำแหน่งเป็นท่านคุยหัวหน้าของสิบสองนักษัตรเงาแมงมุมค่ะกลุ่มนักฆ่าสายตรงของเจ้าบ้านใหญ่ประมุขของนทีมืด มีเพลงกระบี่สุดร้ายกาจเป็นของตัวเองชื่อค่ายกลสิบแปดกระบี่ก่อนมาอยู่กับนทีมืดเขาก็เคยเป็นนายน้อยเมืองกระบี่อูเจี้ยนที่ล่มสลายไปค่ะ เขาเริ่มไต่เต้าจากคนไร้นามในนทีมืดร่วมกับเพื่อนสนิทซูชางเหอเกือบจะตายไปด้วยกันแล้วแต่ได้เจ้าบ้านใหญ่ช่วยให้โอกาสนะคะเขาก็เลยกตัญญูกับเจ้าบ้านใหญ่มากๆถึงจะเป็นนักฆ่าแต่คุณธรรมสูงส่งค่ะมีกฎสามไม่เป็นของตัวเองคือจะไม่รับงานฆ่าล้างตระกูลไม่รับงานที่ไม่มีเหตุผลและสุดท้ายไม่รับงานที่ไม่อยากจะรับจ้า เพราะว่ารักเพื่อนมากๆ ถึงตัวเองจะอยากเป็นอิสระนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจช่วยดันเพื่อนรักซูชางเหอขึ้นรับตำแหน่งเจ้าบ้านใหญ่คนใหม่ ขณะที่ตัวเองก็ขึ้นเป็นประมุขตระกูลซู หนึ่งในตระกูลที่ก่อตั้งนทีมืดนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมดสามตระกูลค่ะ อีกสองตระกูลก็คือตระกูลมู่กับตระกูลเซียนั่นเอง จากนั้นก็ช่วยเพื่อนปฏิวัติองค์กร ปลดปล่อยจากการควบคุมของสำนักเงาได้สำเร็จในท้ายที่สุดค่ะ อ้อ เกือบลืมนะคะ คนรักเขาก็มีนะ เป็นหมอเทวะ ชื่อว่าไปเฮ่อหวยค่ะ เรื่องตำนานนทีมืดเนี่ย ยายก็เคยเมาเป็นแบบพอดแคสต์ไปด้วยนะ แวะไปฟังกันได้ค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย